สวัสดีครับผมสวัสดีนะนะทุกคนครับผมก็เจอกับผมอีกแล้วครับผมช่องคนบ้านนอกพาลุยนะครับผมวันนี้ก็ มาเอาผึ้งกันนะครับผมเนื่องจาก อี พี ก่อนนั้นเราเอาไปไม่หมดนะครับผมเดี๋ยว วันนี้ก็จะเลาะหาก่อนนะครับผมก็อยู่ข้างหลังนี้มีรังหนึ่งนะครับผมตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวก็จะเลาะไปทางนี้ครับผมนะ ไปเข้าป่านี้ดูครับผมเหมือนเดิมครับวันนี้มากันนาทงนะครับผม สายล่า เอาเบ็ดมาด้วยครับผมเดี๋ยวตอยตีตอนเย็นๆเอาครับ ไปครับผมเดี๋ยวพาลุยเข้าไปดูว่าจะมีหรือเปล่านะครับผมฝั่งทางนี้ ไปครับผม ตอนนี้ซื้อกรรไกรมานะครับผมกรรไกรตัดกิ่งนะครับผมร้อยสามสิบบาทไม่รู้จะใช้ดีหรือเปล่านะครับผม ยัง เดี๋ยวลองดูครับ โอ้ พอได้อยู่ครับผม โอ้ร้อนครับผมช่วงนี้ เป็นช่วงบ่ายโมงครับ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่าครับผมฟังทางนี้นะครับ แต่ต้นไม้พวกเล็กๆพวกนี้มันเยอะนะครับผมน่าจะมีอยู่นะครับเพราะว่าน้ำมันอยู่ใกล้น้ำนะครับผม ตอนนี้ยังไม่เจอเลยครับผมเพราะว่า ออกมาห่างน้ำหรือเปล่าครับผมนาทงไปอยู่ตรงนู้นนะครับ ร้อนครับผมไม่ไหวครับ โอ้ น่ามีนะครับผม โอ้ครับหอบแล้วผม ตอนนี้มีไหม เป็นพุ่มแบบนี้น่ามีนะ เฮ้ยแล้วโอ้ไม่ใช่นะครับผมคิดว่าใช่ครับ ฮะ ฮะฮะฮะเจอแล้ว โอ้ยนี่ไง มาแล้วครับผมเจอเจอ โอ้ยนี่ครับผมรังหนึ่งนะครับวันนี้ เจอแล้วเจอแล้ว รังสวยอยู่นะครับผม แต่อีกแล้วครับผมนี่ไอ้หนาม หนามต้นนี้อีกแล้วครับผม ลำบากหนามนี่แหละครับ ข้างในนี่ครับผม โอ้ รังหนึ่งครับนี่ครับผม เจอแล้ว ครับผม ตอนนี้ก็เจอจนได้ครับผมหนึ่งรังนะครับผมอยู่บนหัวนี่ครับ นั่งพักร้อนครับ โอ้จะตายครับผม แล้วใส่เสื้อลายพรางมาด้วยครับวันนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวค่อยเอาครับ
อยู่ในมันเป๊ะ เรียวเนี่ย ดูดาวอยู่มาสวัสดี
ไปเฮ้ย แล้วกันไป โอ้โหครับนี่ครับผม รังไม่ใหญ่ครับแต่หัวน้ำนี้โอ้โห เรียบร้อยครับผมหนึ่งรัง ครับผม ไม่เป้งเลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวพาไปดูครับผม นี่นะครับอีกรังหนึ่งเป็นรังเก่าตรงนี้ ส่วนมากจะอยู่แถวๆต้นนี้นะครับผมนู่นข้างหน้าครับผมตัวนี้โอ้โห ครับ นี่ครับผม โอ้โหมันอะไรใหญ่ขนาดนี้ครับเนี่ย โคตรพ่อคนแม่เลย โอ้ครับผมได้แล้ว โอ้โห สวยงามครับผมตัวนี้ รังใหญ่เลยนะครับผม โอ้โหหัวน้ำมันหยดนะครับ โอเคครับผมรังที่สองครับผม จอดครับ เอากว่าจะได้นะครับผมก็นานอยู่นะครับเขี่ยเมฆออก
ผมขยายเยอะ
รังที่สองครับผม กรรไกรนี้ใช้ไม่ค่อยดีนะครับผม คือตัดกิ่งเล็กๆได้ครับผมมันไม่ใช่สำหรับตัดกิ่งพวก หนาๆแบบนี้นะครับ
กิ่งใหญ่ๆ
กิ่งใหญ่ๆนี้ใช้ไม่ได้ผลเท่าไหร่ครับผมต้องใช้มีดเหมือนเดิมครับผมแต่ก็ยังโชคดีนะครับที่มันอยู่ต่ำๆนะครับผม
จะมาไหม โอ้ยไม่ชอบไม่คุ้มเนอะ มันก็ซื้อตู้เท่านี้
อืม รังใหญ่อยู่ครับตัวนี้เอาเรื่องครับผม แต่ยังว่าครับตัวนี้ตัวนี้ก็ลำบากเหมือนกันครับผมเพราะว่าเป็นต้นน้ำนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับผม เมื่อกี้อย่าไว้เข้ามาดูต้นนี้ครับเมื่อกี้ก็เลยมองเห็นตั้งแต่ไกลแล้วครับผม เดี๋ยวใกล้ๆสิจะเป็นยังไง โอ้โหครับ นี่นะครับผม ใหญ่เอาเรื่องครับตัวนี้ เป็นอีกรังหนึ่งครับผม ตรงนี้ยังไม่ได้เดินดูนะครับแถวๆนี้ครับผม โอ้โห น้ำน้ำน้ำ อยู่ต้นไหนไม่อยู่อยู่ต้นน้ำ สำคัญที่ที่ต้นน้ำนี่นะครับผม ที่เอายากนะครับ
Mẹ nó nhưng mà mẹ có tên với này là thế à khán khác là ừ rồi อยู่ต่อthế này.
ได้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  โอ้โหดูครับนานาตัวนี้สวยเลยครับรัง อ่ะเดี๋ยวให้นักธงครับผม อ่ะมอบส่งต่อครับ
Thành thành ta thì
โอ้
để có trả lời
โอ้โหเกาะดีจัง
เอ๊ะคือการผู้อู้
ไปครับผมเดี๋ยวดูข้างล่างครับ
Ayo
อย่าตัดกิ่งออกครับ ต้องแต่งก่อนนะผม
โอ้กันแล้วฮะ จับแล้วอู้ กินเนอะ ยังเบ็ด ตัวทำเนี่ยทำอาด
สำหรับ
ไปปืดปืน จังคุยจัง เออ จัดวะ เออเอาละเลย เออเราแต่บีกรอกันเด้อ
โอเคครับผมตัวนี้ เสร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับผมก็ กินยากอยู่นะครับต้น มีแต่หนามทั้งนั้นเลย เป็นรังที่สามของวันนี้นะครับผม
มองจะ
จะไปดันไปเอาตรงนู้นเลยนะครับผมตรงโตดรถที่เห็นว่าคลิปก่อนนะครับที่ว่าเห็นรังใหญ่นะครับไม่รู้ว่าจะเอาได้หรือเปล่าจะง่ายหรือเปล่านะตรงนั้นไปครับผม ไปลองดูครับผมไปพิจารณาดูว่าได้หรือเปล่านะครับตรงนั้น ถ้าได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีครับผม มาแล้วนะครับผม ดูนะครับนี่ครับผม ใหญ่เลยนะครับตัวนี้ อุปสรรคคือต้นน้ำครับผมมันไม่ใช่ต้นเล็บแมวตรงนี้ มันเป็นต้นเขาเรียกต้นอะไรผมไม่รู้นะครับผม มันมีหนามเหมือนเล็บแมวแต่มันจะคมกว่านะครับผมมันจะเหมือนกรงเล็บเหยี่ยวนะครับ เมื่อวันก่อนเราเห็นรังนี้ครับผมแต่ไม่ได้เห็นรังทางโน้นครับผมมันมีอีกตัวหนึ่งนะครับ รัง รังใหญ่ใกล้เคียงกันเลยครับผมนะ นู่นนะครับผมนู่น ตรงปลายมีดผมชี้เข้าไปนะครับผมเป็นพุ่มๆดำๆนะครับผม ตรงนั้นอีกรังหนึ่ง ใหญ่ใกล้เคียงกันเลยครับผม มีแต่รังใหญ่ๆครับวันนี้เจอครับ วันก่อนผมเดินมาเจอแค่รังนี้ครับผมแต่พอมาดูเข้ามาดูตรงนี้ผมมองไปเห็นเหลือบไป คิดว่ารังนกครับผมก็ เอาง่ายอยู่ครับผมแต่ เขาบอกว่าผึ้งที่มันขวางกับแสงพระอาทิตย์เนี่ยมันจะห้าวนะครับผม เข้ามานะครับตอนนี้ ผึ้งยังอยู่นะครับผมเอายากเลยครับตรงนี้คือกิ่งนี้กับกิ่งนี้มัน เข้ามาทางนี้นะครับผมแล้วมันทำรังเข้าหุบใส่กันเลยครับทีนี้ก็เป็นเรื่องยากเลยครับผม เปอร์เซ็นต์แตกสูงเลยครับตัวนี้เพราะว่ามีแต่หนามนะครับผมทางมาก็เหนื่อยนะครับ ไปครับผมเดี๋ยวลุยต่อเดี๋ยวค่อยดูช่วงที่ เสร็จเลยนะครับผม เอา โอ้โห เละเละ
เด็กขึ้นเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหันไปไป
โอ้สัตว์เลย
แตกแล้ว โอ้โหลำบาก
นี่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 เก็บโต๊ะนี่
เนี่ยนี่นะ
เออ
อ่าโอเคโอเค
นี่ไง
โอ้แตกแล้วแตกแล้ว ช่างมันครับผม มันเอายากนะครับตัวนี้ เย้
เออ
ต้องตัดกิ่งก่อน
เออ ไปเดี๋ยวนี้
แตกเละ เละเละเละ
กัดถูกนะแม่นี่นี่โอเคเนี่ย
อุ้ย เนี่ย
นี่นะ
เนี่ย
เออโอ้
โอ้โหกว่าจะเอาได้ครับผมมาเละช่วงช่วงท้ายครับ อย่าเอารังไป ตามหลังครับผมอย่ารังนี้ทุลักทุเลสุดแล้วครับผมนะ ว่าจะเอาสวยๆนะครับผมก็พยายามกันนานกับนาทุงนะครับตัวนี้ สุดท้ายก็มาเจอจบแบบไม่สวยเลย
โอ้เจ้าแม่แล้ว โอเคกัดเลยโอเค อย่างนั้นก็ได้แล้ว
ได้หัวน้ำก็ยังดีครับผมดังก็ยังโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวไปเอาตามหลัง น้ำตัวนี้ใหญ่เอาเรื่องนะครับผมน้ำเต็มเต็มเลยตัวนี้ หยดไปโอ้โห โอ้โห เอายากครับผม ยอมรับเลยว่ายากมากตัวนี้ ดูน้ำครับผมหยดยังกับ เพิ่งหน้าร้อนครับผมนะ โอ้ร้อนร้อนร้อน
ได้ดูนะ
โอ้ยโอ้ย ข้างนอกครับผมตัวนี้ วางก่อนครับผมเราไปเอาอีกรังหนึ่ง ตกแล้ว อืม
เอาแบบทุลักทุเลครับรังนี้
โอ้สุดยอดครับผมเดี๋ยวพักก่อนครับเดี๋ยวไปพิจารณาดูรังนี้ก่อนต่อครับผมว่ายังไงครับ โอ้ร้อนครับผม ครับผมตอนนี้ก็ขึ้นมา อยู่ต่อผึ้งตรงผึ้งนะครับผมเพราะว่าตรงนี้ก็ หนามเหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้น้าธงกำลังเป่าควันอยู่ครับเพราะว่าควันมันไม่ติดนะเมื่อกี้ ก็ควันเยอะไว้ก่อนครับผมปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ เราไม่ประมาทนะครับผมก็ทำไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันดูว่าจะสวยหรือว่าจะแตกนะครับตรงนี้ อืม โอ้
เตอร์
โอ้ตัวนี้รังสวยครับผม
บูนไหม
มันจะออกแบบสมบูรณ์สวยงามได้ไหมนกตัวนี้ มาลุ้นกันครับผม
เยี่ยมทุก
โอ้ตัวนี้สวยครับผม อ่ะเดี๋ยวให้นาทงรับคนครับผม โอเคเด้อ
ใช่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 
ได้ไหม เรียบร้อยครับผม
มีแตงจริง
ตอนนี้ก็ เสร็จภารกิจเรียบร้อยครับผม มามาทั้งหมดห้ารังนะครับผมวันนี้ก็มีแต่รังใหญ่ๆแล้วครับผมเนาะ นี่ครับผม ผลงานครับนี่คือรังสุดท้ายครับผม นี่ครับ สู้งานครับผม
เยี่ยม
อันนี้
ไปไหนไปด้วย <laughs> ทุกที่
ครับ เออตอนนี้ ได้เวลาแล้วผมว่าเพราะว่าจะตีเบ็ดต่อนะครับผมก็เอาพึ่งเหนื่อยแล้วครับผม แต่ก็คุ้มครับผมกับมันคลิปนี้นะครับ อี พี ที่สอง กับการตีผึ้งกับน้าธงครับผม ผึ้งเดือนห้านะครับ ปลอดภัยดีครับ อี พี นี้ ก็ขอลาเลยกันนะครับผม ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องคนบ้านนอกพาลุยด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกเราด้วยนะครับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ